สุวมาร้องค่ะ ได้ไหมคะพี่เล่น
ครูเล่นได้นะคะครูเล่น
ได้ไหม เล่นคีย์บอร์ดได้ไหมคะ
คีย์บอร์ดนะคะครู
อาจารย์ไม่ค่อยถนัด
จันไม่ถนัดนะคะครูเล่นได้ไหมคะ
จริงๆพวกน้องเนี่ยนะคะเขาตอนนี้เป็นนักเรียนปี2นะคะเป็นนักศึกษาพยาบาลปี2ก็เขาก็ยังเล่นไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่เขาเล่นกันแค่10เพลงเท่านี้ค่ะแต่ความที่ว่าพอเขารู้ว่าวงดนตรีนี้ตั้งขึ้นโดยท่านพันโทนายแพทย์ฤทธิ์เวชวิศิษฎ์เนี่ยเขาก็มีความอยากที่จะมา ร่วมบรรเลงนะเขาก็บอกว่าขอกำลังใจให้เขาหน่อยเขาอาจจะเล่นผิดเล่นพลาดอะไรนะคะก็หวังว่าพี่ๆคงไม่ถือนะคะเขาเล่นกันได้แค่นี้ค่ะ10เพลงเท่านี้เองซ้อมมาแค่นี้เพราะว่าเพิ่งจะเป็นปี2แล้วยังเล่นได้ไม่มากนะคะไม่เหมือนกับรุ่นพี่พรพิรุณอันนั้น เล่นได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะต่อไปนี้
ต่อไปครูเข้าประจำที่แล้วนะคะ
ค่ะเพลงลอยมนทินพี่สุวมาขาเชิญค่ะพี่
เพลงนี้คุณครูพรพิรุณจะเล่นเองนะคะเชิญพี่สุวมาค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่ไม่หาได้ไม่ง่ายนักนะคะที่ครูเล่นเอง ใครจะบันทึกภาพเรียนเชิญนะคะ ปรบมือให้ครูหน่อยค่ะ